ผมได้เข้ามาเล่น Minecraft แต่มันไม่เหมือนเดิมมันต่อไป ผมได้เลือกเล่นเกม Minecraft ที่มันก๊อปมา เหมือนของแท้เลยล่ะ ผมลองไปดูวิธีการใส่ Resource Pack มา ซึ่ง มันต้องใช้เงินในเกมมันซื้อแล้วนะ แต่มันก็ไม่เป็นไร ผมได้กดสร้างห้อง ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าสร้างโลก ผมได้เกิดมาที่โลกใบใหม่ ผมจะมาเอาชีวิตโลกที่โลกใบนี้ ในเวลา100 วัน ในวันแรกนะครับผมก็ได้เกิดถูก drop แล้วก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เอื้อ ลดไปเลย2หัวใจ วันแรกก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เลยได้ไปตัดไม้สักเล็กน้อย พอวันที่5ถึงวันที่7ผมจะตัดไม้ให้ได้เยอะๆเลยแหละ แล้วก็ไปหาทำเลสร้างบ้านด้วย ข้ามไปตอนวันที่7เลย ซึ่งผม ก็เดินทางมาไกลอยู่ ผมก็ได้เดินไปทางก็เจอกับ ต้นไม้สีขาว กับไม้อันเดียวของผม ผมคิดว่าผมจะไปหาทำเลสร้างบ้านและ ผมก็ได้พยายาม AFK แล้วก็ตามฟาร์มไม้ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7นะ ผมขอคาบของเตรียมของไว้ก่อน โอ้ เยอะไปหน่อย ผมก็ได้คราฟไม้สติ๊กแล้วก็โต๊ะครับ ก็วาง แล้วก็ผมก็ได้คราฟอุปกรณ์ดาบขวาน pickaxe แล้วก็ได้ทุบ และในวันที่7ผมก็ได้ผจญภัยเพื่อที่จะตามหาแกะแล้วก็ พวกทำเลสร้างบ้าน ผมอยากสร้างบ้านแถวแถวทะเลนะ แล้วก็เจอไก่กลางทาง ผมก็เลยคิดว่าผมจะ เก็บไก่ ไปกินด้วย โอเค ผมก็ได้เจอกับหมู ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมาก เยี่ยม แล้วผมก็ได้เดินทางไป แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะเดินทางไปทางไหนดี แต่ถ้ามันมืดนะ ผมก็จะต้อง โอ้ my god อย่าลงไปเด็ดขาดนะ ไอ้โง่ ใช่ฮะผมด่าตัวเองทำไมก็ไม่รู้นะ แล้วผมก็ได้เดินตามไปเรื่อยๆ ก็เจอกับ แหล่งน้ำ ผมไม่ค่อยได้สนใจแหล่งน้ำสักเท่าไหร่นะ แล้วผมก็ โอ้ ตอนนั้นไม่รู้ผมในหัวผมคิดอะไรอยู่นะ ผมเผลอตก และผมเกือบตาย โอ้เชิด ผมไม่รู้นะว่าตอนนั้นผมโง่หรือว่า ผมเผลอนะ โอเค ลงมาเลย เจอแกะแล้วก็เจอทำเลสร้างบ้านดีๆแล้ว เจอทำเลสร้างบ้าน ดีๆแล้วครับ ซึ่ง วันที่ 7ผมก็ได้ทำการขุดบ้าน แต่ยังไงซะบ้านนี่ ก็จะเป็นบ้านถาวรไม่ใช่สิ บ้านชั่วคราวของผมชั่วคราวไปนานเลยแหละ เดี๋ยว EP ต่อไปผมก็จะ มาทำการแบบ เขาเรียกอะไรนะ มาย้ายบ้านแล้วก็ไปตั้งถิ่นฐานแล้วก็สร้างบ้านสวยๆสักที่หนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ต้องฟาร์มหินก่อน ผมก็ได้ ไปเก็บแซลมอน แต่ผมไม่ได้เจอแซลมอนนะ ผมคิดว่า ถึงผมจะไม่เจอแซลมอน แต่ผมขออย่าไปเจอเจ้า ซอมบี้เลย ซอมบี้ที่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะ โอเค เฮ้ย เจอแล้วแซลมอน แซลมอน ใช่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  แซลมอน ไม่กิน ไอ้แซลมอน ไหนมันอยู่ไหน แซลมอน ทำไมการจับแซลมอนมันต้องยากขนาดนี้ เย้ ผมก็ได้เข้าไปตกแต่งในบ้านชั่วคราวของผมสักหน่อย ผมก็ได้วางเตาเผาพิเศษ วางไว้ ผมก็ได้รีบทำการเผาเนื้อทันที ใช่ ผมต้องการกินเนื้อ ซึ่งมันก็เผาเร็วเอามากเลยแหละ ผมก็ได้เอามากินเลย แต่ทำไมมันไม่ออกมา ประมาณนี้ แล้วผมก็ได้กิน ในวันที่ 7ของผมมันก็ค่อนข้างที่จะเร็วมาก ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินไปกันแล้ว ผมก็ได้คราฟขวานแล้วก็ pickaxe หินไว้ และผมก็ได้ทุบกล่องครับ ผมก็ได้เจอกับ กองโจรที่ แม่มอยู่ใกล้บ้านผมเลย ซึ่งกองโจรนั้นไม่กี่วันมันก็จะหายสาบสูญไปเลยฮะ แต่ก่อนอื่นระดับเราแล้วอ่ะ มันต้องเสือกครับ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง ถ้ามันมีกองโจรมันก็ต้องมีหมู่บ้าน NPC อยู่แถวนี้ ผมก็ได้ใช้วิชาวัดเซาหลิน ทุย ผมก็ได้รีบเก็บของที่สำคัญของผม แล้วก็ รีบเข้าไปขโมย คิดที่จะเข้าไปขโมยของที่หวังว่ามันจะไม่เห็นผม ใช่ไหมครับ มันไม่เห็นผม ผมก็ได้ save ตัวไว้ก่อน แล้วก็เจอมันอยู่อีกตัวหนึ่ง แต่ผมไม่รู้คิดอะไรนะ ผมรีบวิ่งเข้าไปปล่อย golem ก่อนเลย ใช่ มันสำคัญมาก และผมก็ได้โดนยิง แต่ผมใช้ step juke master ระดับ epic ก็เลยหนีมันมาได้ แต่แม่งมากันเป็นกองเลย ผมคิดว่าผมน่าจะต้อง หนีมันก่อนละ ผมก็ได้หนีไป อีกฟากหนึ่ง แต่ตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้ว ผมก็ใช้พลังอัน epic ของผมบิน ไม่ใช่สิ ขึ้นมาบนนี้ได้ แต่ผมก็ไม่กล้าที่จะลงไปก็เลยอุดรูไว้ก่อน อู้ ของอย่างดี ของดีมาก ซึ่งแต่ละอย่างมันก็ดีอยู่ขอใช้เวลาเก็บแป๊บ และใช่ฮะระดับผมแล้วผมก็ต้องเก็บ ไว้ดิ แล้วผมก็ได้ดูก่อนว่าที่ iron golem มันมี evoker อยู่หรือเปล่า